สำนักวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนำนักศึกษาหลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิต สี่สิบแปด คน ศึกษาดูงานนอกสถานที่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่ห้องประชุมกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมชั้น ห้า อาคาร หนึ่ง ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายกฤษ อักศรีวร หัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุดรธานี ให้การต้อนรับนักศึกษาสาขาเศรษฐศาสตร์ หลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิตสำนักวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จำนวน สี่สิบแปด คน ได้เดินทางมาศึกษาดูงานเป็นเวลา สาม วัน ในพื้นที่ สอง จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในเขตระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ และเขตเศรษฐกิจพิเศษ เส้นทางจังหวัดหนองคาย และอุดรธานี ประเทศไทยและเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ส่งเสริมกระบวนการพัฒนานักศึกษา ช่วยเพิ่มพูนความรู้ ทักษะและประสบการณ์ให้กับตัวนักศึกษาต่อไปค่ะ
โอกาสนี้นะครับทางหัวหน้าสำนักงานจังหวัดขอนแก่นได้บรรยายสรุปหัวข้อระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือรถไฟและการค้าการท่องเที่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน นายสิทธิรัตน์จารุชัยสกุล รองประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีนะครับ บรรยายสรุปหัวข้อภาพรวมเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและโครงสร้างพื้นฐานดร.พีมกรโดมงคลอาจารย์หลักสูตรผู้ประกอบการดิจิทัลและเทคโนโลยีการตลาดที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดอุดรธานีที่ปรึกษาคณะกรรมการฝ่ายวิชาการสภาธุรกิจไทยลาวที่ปรึกษานิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีผู้แทนบริษัทเมืองอุตสาหกรรมอุดรธานีจำกัดบรรยายสรุปในหัวข้อนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีครับ